จอดหมดเกลี้ยงเลย
อ่าขายดี อ่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมเพจกินเที่ยวออนทัวร์นะครับวันนี้มาซื้อเป็ดพะโล้นะเป็ดเป็นเป็ดไล่ทุ่งเนาะตัวละร้อยยี่สิบบาท ราคาเดิมไหมเนี่ย
เอาเอา
ราคาเดิมไหมร้อยยี่
ร้อยยี่ครับ
ร้อยยี่ราคาเดิม
มีสองตัวสองร้อยพอแล้วอ๋อ
สองตัวสองร้อยอ่าจัดไปครับผม
ครับ
ร้านพี่อะไรนะพี่เจต
นะ
ชื่อร้านอะไรพี่อะไร
เจ็ดครับ
เจตเนาะอ่าครับ ร้านพี่เจตเนาะเป็ดพะโล้
วันนั้นหมดอย่างเร็วเลย
นั่นนะ <laughs> มาทางเร็ว วันนี้มา
ผมไม่มีเครื่องในแถมเลยวันนี้
ไม่เป็นไรครับผมอ่าจัดไปครับสองตัว
ครับ
นี่
โอ้ได้เห็นแล้ววันนี้หมดเร็วแน่เลยแหละ
อันนะ <laughs> อ่าพ่อค้าคุยเก่งครับผม
<laughs> แบบวันนั้น
เป็ดพะโล้นะ ชับชับชับ ขายถึงกี่โมงเนี่ยครับ
แล้วแต่หมดเร็วหมดช้าครับ
อืมหมดก็กลับเนาะ
ครับตอนนี้
วันนี้วันนี้ออกมากี่โมง
สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงอ่า ไปขายโรงไฟฟ้าบางปะกงวันไหนอ่ะ
เออ ถ้าพูดพูดทางนี้บ้างก็ไปทางนู้นครับ
อ๋อครับ
เมื่อวานไปสามสิบกว่าตัวหมดเลย
โอเคครับผม โอนได้เนาะ
ครับผม
ร้านเป็ดพะโล้พี่เจตนะครับผมนี่ขายอยู่อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เอ๊ะ วัด ทางเข้าวัดกลางคลองหลวง
แฟมิลี่คาแคร์
อืมวัดอะไรบางหลวง
นี่ทางนี้วัดกลางคลองหลวง
วัดกลางคลองหลวงครับ
ครับต้องคาแค
อยู่หน้าคาแคร์นะครับ
แฟมิลี่คาเซ็นเตอร์
ทำเป็นเนาะผมทำไม่เป็น โทรศัพท์สามตัวลอยเออผม
อื ม ชับชับ
แน่นอน
สองตัวสองร้อยนะเป็ดเนี่ย เป็ดพะโล้ โอนได้นะร้านนี้
ได้ได้ได้
แถมน้ำพะโล้ด้วยนะครับ
ครับ